คู่นี้ไม่มีรองพิเศษนะครับคู่นี้ เพชรสยามกับเพชรผกานะครับ ครูครูเพ่งกับครูเมฆดำนะครับพี่เลี้ยงทั้งสองฝ่าย
ครูผู้รักมวยไทยนะคะ
เออ
คู่เมื่อกี้พันสี่คู่นี้ไว้แรงกดดัน เอาสามยกกันแล้วกันนะคะ คู่มวยยังเหลืออีกเยอะ อ้าว ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้ว่ากันที่สามยก เพชรสยาม เพชรพักกา
ครูเพ่งครูเพ่ง ตามเลยว่าสันว่า <laughs> ย่างตามเลย ตามมาขึ้นรถสิบล้อนี่ ทางสุขกับกันทรารมนะครับ มวยใหม่ของครูเพ่งนะครับแดง เพชรสยาม เพชรสยามแดงครับแม่ซ้ายซ้าย แกเบิ้ลแข้งซ้ายมาหลายทีเลยทีเดียว อ้าวเพชรผกาเพชรผกา อ้าวเพชรสยามบ้างเพชรผกา เพชรผกาแข้งซ้าย นะครับโหนเลยครับ เข่าของเพชรผกาเข่า เทไปเลย อาศัยความใหญ่ อ้าว กองเชียร์บอกว่าตำและอีหลาวะสัน อ้าวตำ ตำเป็นตำ เออตำ โดนทีบเพชรผกา ออนิวออนิวสอตาออฟ ออนิวมาวางไว้แล้ว สี่พันเจ็ดร้อย นะครับแจ้งไปยังเพชรแท้สิทธิ์เพชรสมหวังด้วยนะครับจากกันทรักครับ เพชรแท้สิทธิ์เพชรสมหวังเก็บมาด้วยนะครับ ออนิวเขามี สี่พันเจ็ดร้อย ครับ วันนี้ต่อยกันเป็นคู่ที่สิบนะครับคู่สิบเอ็ดก็เพชรทองกับรถเบนซ์นะครับคู่ต่อไป เพชรแท้กับออนิว เป็นคู่สิบสาม นะครับ สิบสี่ก็เสือเก่งเพชรนำโชค
ยกที่สองดูชมตามต่อ อ่า เพชรสยาม เพชรพกา
โอ้โหแข้งซ้ายของเพชรพกา ตอนนี้เล็กกว่านะครับแต่ว่าอาวุธมวย แข้งซ้ายแข้งขวาใช้ได้ครับ ขณะที่ได้ใหญ่ครับครูเพ็งวันนี้เพชรสยาม ซ้ายของเพชรพกาขวาของเพชรสยามคืน ยกศอกเลยนะครับ ออกอาวุธออกอาวุธยืนใกล้ๆกันหน่อยจะได้โดน ที่ยืนห่างนี่ไม่โดนนะ อ้าวแข้งซ้ายมาเพชรพกาขวางเอาไว้ เพชรสยามจะเทยังเทไม่ได้ อ้าว ยัดขวาเข้าไป เพชรพกาเพชรพกา ขณะที่เพชรสยามแกเดินครับ
เสียงกองเชียร์ อ่ะเพชรเหมือนกันเพชรสยามกับเพชรพกา ยกสองแล้วกันนี้
ยกสองนะครับ
แต่งทำค่ะเพิ่งยกสอง
เพชรพักกา เพชรสยาม
พักก่อนค่ะ ต่อจากคู่นี้ก็ไปที่เพชรทองกับรถเบนซ์นะคะ แล้วก็จะเป็นเพชรแท้กับออนิว
เสือเก่งกับเพชรนำโชคครับ
ครับ เพชรมณีเพชรชมพู่ สิบห้า เทพพบุตร เอลเอ็มเล็กสิบหก เดอะอ๋องเจมบอลสิบเจ็ด สิบแปดเพชรแหลมสิงห์เพชรทวีชัย แล้วก็ยิ้มสยามสงกรานต์เล็กสิบเก้า ยี่สิบยอดธนกฤษบอลมงคล
ครับ
ยี่สิบเอ็ดก็ซุปเปอร์อาร์มกับน้องอาร์ม
สิบเจ็ดก็เดี๋ยวออก สิบหกก็เทพพบุตร นักมวยที่วางเดิมพันไว้แล้วนะครับมีเดอะออก หนึ่งพัน บาทนะครับออนิว สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็เพชรชมพู่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับนี่คือ นักมวยที่เอาวางเดิมพันมาวางแล้วนะครับ
คู่ต่อสู้ก็เก็บมา
เพ่งเพ่งเพ่งยางทับเลยเพ่ง เพ่ง เพ่งทับรถยัง บอกเขาเลยบอกยัน
มาครับ ยกสุดท้ายค่ะ
ออนิวเก่าใหม่มี สี่พันแปด นะครับ
ยางทับเอาที่กับชนะตัว
เพชรมณีชกกับชมพู่ชมพู่มารับเกมด้วยครับ เพชรชมพู่มารับเกมด้วย
บนเวทียกสุดท้ายค่ะ เพชรสยามติดโกแดงเพชรปากกาเมฆดำมวยไทย โอ้
ยังเตะไม่โดนครับเพชรสยาม อ้าววิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยเพชรสยาม ไล่เข้าไปแล้วยังทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยเขาหัวแดงต่อทิพย์กัน
เพชรผกาแกดักเต็งดักต่อยเอาไว้
เฮ้ยยังไงยังไง นั่งดังกูแน่ห่วย เฮ้ย แพงแพงแพง แพงหัวเขา ก็แล้วเมื่อแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมา เฮ้ย มันฟังเจ้าที่มาเจ้าเอิญยังค่ะแต่ว่ายังก่อนค่ะ ย่างเขามาอย่าไปเชื่อเขาโอ้ย
อ่า แจกใจให้กันครับขอโทษกันครับ
มันกินข้าวหลายจะตายจะเลี้ยงเด้อ แพ้สมอง
แล้วก็ไปที่เพชรผกาเมฆดำมวยไทยครับ ขอชัยชนะกลับอำเภอกันทรารมไป เป็นกำลังใจให้เพชรสยามด้วยนะครับ